ก็สวัสดีครับ อยู่กับคุณเป๋านะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่ช่องชื่อช่องอะไรวะกูไม่ลืมลืมแล้ว แป๊บนึงนะครับทุกคน แป๊บเดี๋ยวผมจำไม่ได้เออคุณเป๋านั่นแหละ ถูกแล้ว เดี๋ยวผมจะมีแปดแมปนะครับผม วันนี้เราก็จะไปสร้างแมปใหม่นะ อืม ก็นี่ก็ทุกคนชอบถามผมไม่ใช่เหรอว่า เอ้ยไม่ใช่ ทุกคนไม่ได้ถามผมดิ ทุกคนงงใช่ไหมว่านี้เป็น Minecraft ของจริงหรือของปลอม ก็ผมบอกว่าไว้เลย ของจริง ไม่ได้โกหกนะครับทุกคนจริง ไม่เหมือนคนทั่วไปก็มีแต่ร้ายทั้งชั่วร้าย ทำอะไรอะไรก็ไม่ได้ก็ต่างใคร หามันด้วยตัวเองก็ทำให้แม่ภูมิใจ ในยังมีจุดดีแล้วแป๊บนึงนะครับผมเปิดพัดลมแป๊บ ร้านชั่วร้ายทำอะไร ทำอะไรอะไรไม่ได้ก็ต่างใคร หามันด้วยตัวเองทำให้แม่ภูมิใจ ผมขายข้าวหลามราคาสามห้าก็บอกกันว่าว่าคุณเนี่ยเป็นเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยแม็ก กี้ขี้ไก่โป ก็ทุกคนอย่าลืมไปดูช่องแม็กกี้นะขี้ไก่โปนะ แม็กกี้ขี้เป็ดนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แม็กกี้ขี้ไก่โปมันชื่อแม็กกี้ขี้เป็ดนะ ก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเขาด้วย แล้วก็อย่า อย่าลืมอันนี้ด้วย อย่าลืม กดแชร์ให้เขาด้วยนะ ทุกคน ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ประมาณ เดี๋ยวผมก็จะไปทำงานแล้ว ทุกคนเอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้ไปทำงานดิผมเป็นเด็ก ผมก็จะนอนแล้วตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะ ผมหลงมาผมมาอัดคลิปตอน ที่ เอ้ยไม่ตอนสี่ทุ่มครึ่งนะ ผมชอบอัดคลิปสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็ตอนเช้าประมาณหกโมง นะ ผมอัดคลิปตอนประมาณหกโมง บ้าไม่ใช่ ผมเนี่ยจะไปลงคลิปตอนประมาณ พรุ่งนี้น่าจะประมาณ หกโมงเหรอ คนนี้มันชั่วร้ายก็มีนะ เฮ้ย นี่ไงครับทุกคน ดูดิ ผมก็เจอ โอ้โห ทุกคนจะได้เจอนะ ลองไปดูเอา แล้วก็สร้างแมป พิมพ์แมปนะ คนนี้ไล่ชั่วร้ายทำอะไรอะไรกูไม่ได้ขอตังใคร หามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ ในเมื่อนี้ที่เดียวกัน แม่กูขายข้าวหลาม ราคาสามห้า แม่บอกกูว่า มึงตายไปซะไอ้เหี้ยไปเจ๊ประตู ราคาสามห้า บอกบอกกันว่าไอ้โดแลโปไล ไอ้ไอ้ชิงกะโวกชิงกะโวกชิงกะโวกโกชิงกะโวก ไว้โวชินโม ไว้ว้าวเล็กแบว ก็ผมจะสร้างบ้านนะ ผมไม่บอกว่า ยังมาครับของจริงมันปรับเป็น เอ้ย ผมบินไปเจอ เอ็ม ผมขอตัดคลิปแป๊บ เฮ้อ ผมจะตัดคลิปไปถึงหมู่บ้าน เอ บี ซี นะ เดี๋ยวคือว่าเดี๋ยวผมมานะ เดี๋ยวผมไปปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ผมมา แล้วผมจะไปถึงหมู่บ้าน เอ บี ซี นะ รอแป๊บนะครับทุกคน ก็ผมมาถึงหมู่บ้าน เอ บี ซี แล้ว ผมก็ได้มาฟาร์มหมู่บ้าน เอ บี ซี นี่ ผมเนี่ยก็คือว่าผมจะฟาร์มของหมู่บ้าน เอ บี ซี ไป ทุกคนครับ อย่าลืมไป อันนี้ด้วยนะ ใต้หมู่บ้าน ใต้บ้านของพวก เอ บี ซี เนี่ย มี ของลับๆล่อๆอยู่ในนะฮะ แต่ว่าผมกำลังหาบ้านที่ ผมเนี่ยกำลังหาบ้านที่ผมจะ ขุด นะ นี่มันจะมีประตูลับ เอ้ย ไม่แน่ ก็ผมจะจบคลิปแค่นี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และอย่าลืม กดอะไร กดแชร์ และอย่าลืมไปกดไลค์ให้ ถ้าทุกคนว่าช่องเขาไม่น่าตลก ไม่ดีทุกคนก็ไปกดใจให้เขาด้วย ก็อย่าลืมนะฮะ ผมนี่ก็จบคลิปแค่นี้นะ บ๊ายบาย